สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์แล้ววันนี้ก่อนที่เราจะไปขึ้นเรื่องใหม่เรามาทบทวนแบบฝึกหัดในสมุดแบบฝึกหัดหน้าที่สามกันก่อนนะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะแล้วนักเรียนเปิดไปที่หน้าที่สามค่ะ อ่าเห็นไหมคะว่าในแบบฝึกหัดมีโจทย์ให้ทำอยู่ทั้งหมดกี่ข้อคะนักเรียน เจ็ดข้อด้วยกันใช่ไหมคะ นักเรียนลองอ่านโจทย์ข้อที่หนึ่งไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ช้างพังคชพรมีอายุ ยี่สิบแปดเศษหนึ่งส่วนหกปี ช้างพายคชาเทพมีอายุ ยี่สิบแปด เศษห้าส่วนสิบสองปี ช้างพังคชพรมีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าช้างพายคชาเทพ อ่าเมื่อนักเรียนอ่านโจทย์แล้วนะคะเป็นยังไงคะเรื่องนี้เขาให้เปรียบเทียบอายุของช้างทั้งสองตัวใช่ไหมคะเขาถามว่าช้างพังคชพรเนี่ยมีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าช้างพายคชาเทพนั่นเองเพราะฉะนั้น โจทย์ข้อนี้ก็จะเข้าเรื่องการอะไรคะนักเรียน การเปรียบเทียบจำนวนคละนั่นเองอ่าคุณครูจะทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูหนึ่งข้อนะคะส่วนโจทย์ข้อที่เหลือนักเรียนก็ไปทำเองลงในแบบฝึกหัด นะคะอ่ะเรามาดูโจทย์ข้อนี้พร้อมๆกันค่ะ ซึ่งโจทย์ก็กำหนดใช่ไหมคะกำหนด กำหนดอายุของของช้างพังคชพรเนี่ยมีอายุเท่าไหร่คะ ยี่สิบแปดเศษหนึ่งส่วนหก กับกำหนดช้างพายคชาเทพนะคะมีอายุ ยี่สิบแปดเศษห้าส่วนสิบสองนั่นเองเข้าเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนคละ วิธีที่หนึ่งของการเปรียบเทียบจำนวนคละคืออะไรคะนักเรียนก็ต้องเปรียบเทียบที่จำนวนนับกับจำนวนนับใช่ไหมคะจำนวนนับในข้อนี้คือ ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบแปด นะคะเปรียบเทียบ ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบแปด พบว่า ยี่สิบแปด เท่ากับ ยี่สิบแปด นะคะเราจึงต้องเปรียบเทียบที่เศษส่วน นะคะก็คือเศษหนึ่งส่วนหกกับ เศษห้าส่วนสิบสองนั่นเองอ่าเศษหนึ่งส่วนหกกับเศษห้าส่วนสิบสองสามารถเปรียบเทียบกันได้เลยไหมคะนักเรียน ยังใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวส่วนนั้นยังไม่เท่ากันนั่นเองอ่าทีนี้เราก็เข้าสู่วิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน นักเรียนจะทำยังไงคะที่จะทำให้ตัวส่วนนั้นมีค่าเท่ากัน ก็จะได้ เศษหนึ่งส่วนหกเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหกอ่ามาดูว่าหกเลขอะไรมาคูณกับหกแล้วได้สิบสองมีไหมคะนักเรียน มีไหมเอ่ย เลขสองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคูณนักเรียนจะต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ก็จะได้
ได้แก่คำว่าเพื่อ
สองคูณหนึ่งเท่ากับสองนะคะสองคูณหกเท่ากับสิบสองนะคะ
สำหรับ
จากเศษหนึ่งส่วนหกนำมาคูณกับสองนะคะ ก็จะได้เศษสองส่วนสิบสอง ตัวส่วนเท่ากันหรือยังคะนักเรียน ตัวส่วนเท่ากันหรือยังคะ เท่ากันแล้วใช่ไหมคะ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะได้เป็นจากเศษหนึ่งส่วนหกเนี่ย ก็จะได้เป็นเศษสองส่วนด้วยสิบสอง มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเศษห้าส่วนสิบสองคะนักเรียน มีค่าน้อยกว่าเศษห้าส่วนสิบสองอ่า แสดงว่า แสดงว่าเปรียบเทียบเศษส่วนตัวนี้ค่ะ แสดงว่าเศษหนึ่งส่วนหกจึงมีค่าน้อยกว่าเศษห้าส่วนสิบสองนั่นเอง ใช่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว สามารถเปรียบเทียบได้แล้ว เราก็กลับไปดูที่เศษส่วนตัวเดิมนะคะ ก็แสดงว่าเศษหนึ่งส่วนหกมีค่าน้อยกว่าเศษห้าส่วนสิบสองนั่นเอง ดังนั้นนักเรียนคะ ดังนั้นนักเรียนก็กลับไปดูที่โจทย์นะคะ โจทย์ก็คือ ยี่สิบแปด เศษหนึ่งส่วนหกกับเท่าไหร่คะ ยี่สิบแปด เศษห้า ส่วน สิบสอง นะคะ ข้อนี้ก็จะได้เป็นดังนั้น ยี่สิบแปด เศษหนึ่งส่วนหก มีค่าน้อยกว่า ยี่สิบแปด เศษห้าส่วน สิบสอง นั่นเอง อ่า แล้วทีนี้นักเรียนก็กลับไปดูที่โจทย์ โจทย์ถามว่าอย่างไรคะนักเรียนเขาถามว่า ช้างเนี่ย ช้างพังคชพร มีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าช้างพายคชาเทพใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็จะได้คำตอบว่า ช้างพังคชพรมีอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าคะนักเรียน น้อยกว่านะคะ ช้างพายคชาเทพนั่นเองนะคะ คุณครูก็แสดงวิธีทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ แล้วนักเรียนก็ไปลงมือทำในแบบฝึกหัดของนักเรียนเองอีกหกข้อนะคะ ซึ่งในแบบฝึกหัดเนี่ยนักเรียนไม่ต้องแสดงวิธีทำเป็นการตอบลงไปในแบบฝึกหัดเลยนะคะ แต่คุณครูแสดงวิธีคิดให้ดูว่าคิดแบบนี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดหน้าที่สามของคุณครูได้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ